นักเรียนปิ๊งไอเดีย บาตรติด จี พี เอส หมดปัญหาญาติโยมยืนรอนาน ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาทางเพจ Facebook Original Mon ได้เผยแพร่ภาพผลงานของนักเรียน จากโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์จังหวัดลำพูน ที่ชนะเลิศการประกวดนวัตกรรม ภายใต้โครงการการประกวดทักษะการพัฒนาต้นแบบ ทางวิศวกรรมระดับประเทศที่จัดขึ้นโดย สวทช ซึ่งผลงานดังกล่าว เป็นการชนะเลิศในสาขาพลิกฟื้นคืนวิถีชุมชน โดยน้องๆได้ออกแบบฝาบาตรที่มี จี พี เอส คอยติดตามตำแหน่งของหลวงพ่อที่ออกบิณฑบาตเพื่อให้ญาติโยมสามารถทราบตำแหน่งของหลวงพ่อในแบบเรียลไทม์ได้ โดยไม่ต้องยืนรอใส่บาตรนานๆ น้องๆได้ออกแบบฝาบาตรและพิมพ์ด้วยเครื่อง ทรี ดี Printer มาทดแทนฝาบาตรแบบเดิม และมีการจัดองค์ประกอบของฝาแบบที่สามารถถอดล้างได้ น้องๆทั้งสามคนจะได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่ไต้หวัน เพื่อเป็นการเปิดโลกความคิด และเรียนรู้นอกเหนือไปจากผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ นอกจากผลงานทั้งสามชิ้นนี้แล้ว ผลงานอื่นๆที่เด็กไทยของเราออกแบบและพัฒนาขึ้นมา ล้วนแล้วแต่น่าสนใจ และน่าสนับสนุนให้ต่อยอดทั้งนั้น ขอขอบคุณทางโครงการที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เด็กไทยของเราได้มีเวลาที่จะแสดงออกถึงความสามารถ และพัฒนาศักยภาพให้เก่งขึ้น มาณที่นี้ด้วยค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ